กล้องติดรถยนต์แบรนด์ DDPAI ได้รับความนิยมมากในปีนี้นะครับ ปีนี้ DDPAI อ่ะคนจะติดตั้งเยอะมากกับคันนี้ก็ตามนะครับ คันนี้เป็น Kia EV5 นะครับ ก็เข้ามาติดตั้งกล้องแบรนด์ DDPAI เช่นเดียวกัน ถึงเป็นรถไฟฟ้านะครับ งานติดตั้งก็สามารถติดตั้งได้แบบไม่ขาดประกัน คันนี้เขาเลือกกล้อง DDPAI N3 Duo นะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง N3 แบบมี GPS นะครับ กล้องที่มี GPS จะดีกว่ากล้องที่ไม่มี GPS ตรงที่ว่าเขาจะสามารถอัปเดตวันที่ด้วยตัวเองผ่านระบบ GPS ที่อยู่ที่ฐานกล้องนะครับ ส่วนถ้าเราเลือกแบบประหยัดแบบที่ไม่มี GPS เราก็จะปวดหัวกับการต้องมานั่งตั้งวันที่ต้องมาอัปเดตวันที่เป็นประจำ ดังนั้นเช็คให้ดีก่อนนะครับว่ากล้องตัวที่เราซื้อเนี่ยมี GPS ฝังอยู่ในตัวกล้องหรือเปล่า ส่วนร้านของเรากล้องรุ่นกลางขึ้นไปนะครับ จะเป็นกล้องที่มี GPS ฝังอยู่ในตัว สนใจงานติดตั้งติดต่อที่นี่